นี่ไง <laughs> เจอแล้ว มันเป็นเศษกระดาษวันตรุษจีน ที่หมอมันตกถึงพื้นแล้วหนูก็เอามาฝังเลย มันมีอีกอย่างหนึ่ง เฮ้ย นี่ไง ตกหายไปแล้ว อ่ะ นี่ไง นี่ไง <laughs> ฝังก่อน ดีนะหนูคิดได้ว่าเอาไม้อะเสียบไว้ตรงนี้ โอเค เอาไม้เสียบไว้ตรงนี้แหละ บังไว้ เห็นไหม เห็นไหม ว่ามันของจริง จะไปได้อยู่มั้ง บอกแล้ว แต่มันไม่ใช่ของอะไรเลยอะ เดี๋ยวจะเอามาฝังใหม่ดีกว่า ครบ 1 ปีแล้วนะ